สูตรนี้เนี่ยน่าจะดีที่สุดสำหรับเพื่อไทย ในด้านของความชอบธรรม แล้วก็เรื่องของการแบ่งเค้กเนี่ยอาจจะยากสักหน่อย มีแต่ตัวที่กินคำใหญ่ๆ แล้วก็หลายๆคำด้วยซ้ำ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่เขาแบ่งออกมานะ ว่า รัฐบาลชุดใหม่จะมีใครบ้างนะคะ ลองดูกันนะ มีพรรคเพื่อไทยนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง สอง ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ดเสียง สาม พลังประชารัฐ สี่สิบเสียง แล้วก็รู้สึกจะเป็นชาติไทย ชาติไทยพัฒนาหรือเปล่านะ วราวุธเนี่ยแหละ สิบเสียง แล้วก็ประชา เดี๋ยวนะมันเล็ก เดี๋ยวนะมีขอซูมก่อน อ่า ประชาชาตินะคะ ก็น่าจะเป็นของวันนอเก้าเสียง ชาติพัฒนานะคะ ของกรสองเสียง แล้วก็ อ่า อะไรเนี่ย เพื่อไทยรวมพลังนะคะ สองเสียง แล้วก็ พรรคใหม่หนึ่งเสียง แล้วก็ประชาธิปไตยใหม่หนึ่งเสียง ท้องที่ไทยหนึ่งเสียง พลังสังคมใหม่หนึ่งเสียง แล้วก็ครูไทยหนึ่งเสียง เสรีรวมไทยหนึ่งเสียง คือพวกนี้คือพรรคร่วมรัฐบาลนะ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยรวมกันแล้วนะคะ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ที่นั่ง ต่อมานะคะ ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านเนี่ยรวมแล้วทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ที่นั่ง มีใครบ้าง มาดูกัน พรรคก้าวไกลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่งไปเป็นฝ่ายค้าน รวมไทยสร้างชาติ ตายแล้ว ลุงตู่ ลุงตู่นะคะ สามสิบหก เสียง อันนี้คือถูกดีดมาเป็นฝ่ายค้านนะ แล้วก็ประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า เสียง แล้วก็ไทยสร้างไทย โอ้อันนี้เจ๊หน่อย เจ๊หน่อยถูกดีดมาเหมือนกัน นะ ไทยสร้างไทย หก เสียง แล้วก็พรรคเป็นธรรมนะ หนึ่งเสียง โอ้ ตายละ อันนี้ อันนี้จะเป็นสูตร สูตร สูตรใหม่ล่าสุด บางคนเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ย น่าจะไม่เกินสองปี เลือกใหม่แน่นอน อืม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง บางคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าดีที่สุดของพรรคเพื่อไทยก็คือการจับมือกับก้าวไกล ไปไหนไปกันในเมื่อ อ่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไปไม่รอด อย่าเอาประชาชนมาอ้างเลยว่าจะรีบจัดตั้งรัฐบาล โดยรวมกับรัฐบาลเดิมเพราะว่ากลัวประชาชนลำบาก นี่มันไม่ใช่หรอก เพราะว่าพวกที่มันมาสนับสนุนประยุทธ์นั้นแหละประชาชนถึงได้ลำบากมาหลายปี รออีกนิดนึง แต่แค่รัฐบาลมีคุณภาพ ก้าวไกลเพื่อไทย ผมว่าประชาชนรอได้ คือมันไม่ใช่ไง ทุกวันนี้เราถึงได้พูดไงว่าการแสดงออกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือ เขาพยายามอ้างประชาชนเหมือนที่ผู้ชายคนนี้เขาพูดไงว่า มันเป็นการกล่าวอ้างว่าเอ้ยประชาชนรอไม่ได้เลย คือทุกคนปากท้องเนี่ยจะต้องมาแขวน ไว้กับพรรคก้าวไกลเหรอก้าวไกลเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าคนอื่นเขาไม่ต้องการรอมึงก็ควรที่จะปล่อยไปก็เห็นไหมคะว่ามันคือถือหางถือข้างกันไป โฉมหน้ารัฐบาลใหม่ออกมาว่าสมใจอยากนะเพราะว่าตอนนี้เพื่อไทยเขาอยากเป็นรัฐบาลมากเลยเขาก็จะตั้งกันออกมาแบบนี้ว่านี่คือโฉมหน้าคุณเนี่ยเห็นด้วยกับไอ้สูตรอันนี้หรือเปล่า ต่อมานะคะรู้สึกจะมีสูตรหนึ่งมีคนมาจัดตั้งโฉมหน้ารัฐบาลใหม่นะไม่อยากให้ลอง แสดงความคิดเห็นนะคะว่าคุณเลือกอันไหนนะนี้มาจากตลาดหลวงเนาะ อันนี้นะคะบอกว่า น่าจะเป็นรัฐบาลใหม่ที่น่าจะเป็นจริงมากที่สุดแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าใครจะได้เป็นนายกอย่างที่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยนะคะก็คืออนุทินหรือว่าเป็นเศรษฐาเพื่อไทยหรือว่าจะเป็นประวิตรนะคะลองดูแล้วกันลองฟังดูนะว่า คุณคิดว่าเข้าข่ายหรือเปล่าอันนี้นะคะฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสามร้อยสามสิบสามที่นั่งโอ้เยอะมาก เยอะมากเลยนะมีใครบ้างเพื่อไทยนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง พลังประชารัฐสี่สิบเสียง รวมไทยสร้างชาติอ่าลุงตู่เข้าไปด้วยนะคะสามสิบหกที่นั่ง แล้วก็ประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าที่นั่ง ชาติไทยพัฒนาสิบที่นั่ง อ่าชาติพัฒนากล้าสองที่นั่ง เพื่อไทยรวมพลังสองที่นั่งเสรีรวมไทยหนึ่งที่นั่ง พลังสังคมใหม่หนึ่งที่นั่งครูไทยหนึ่งที่นั่งพรรคใหม่หนึ่งที่นั่งประชาธิปไตย ใหม่น่าจะใหม่เนาะประชาธิปไตยใหม่หนึ่งที่นั่งแล้วก็ท้องที่ไทยหนึ่งที่นั่ง ส่วนฝ่ายค้านนะคะก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดที่นั่ง ก็พรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประชาชาตินะคะวันนอเก้าที่นั่ง ไทยสร้างไทยหกที่นั่งเป็นธรรมหนึ่งที่นั่ง ก็อันนี้ก็ อ่าเป็นสูตรนะคะอีกอันหนึ่ง นะบางคนก็แบบรับไม่ได้ก็ออกมาด่ากันเห็นไหมคะว่าตอนนี้เราสัมละสายกันไปหมดเลยบางคนก็โมโหนะคะบอกว่าแล้วมึงจะให้กูเลือกไปทำไม อ่าอันนี้อันนี้มีคนพูดนะ เอ่อตื่นค่ะคิดว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกหรอลืมไปแล้วเหรอคะที่วุ่นวายเพราะรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยเขาก็เขียนเอามาเพื่อที่จะเอามาใช้กับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะ มันเนี่ยเกลียดพรรคเพื่อไทยมากกว่าก้าวไกลห้าสิบเท่ารู้ด้วยค่ะ แต่ผิดแผนที่พรรคก้าวไกลนั้นชนะที่หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันก็เป็นแผนหลอกถีบพรรคเพื่ออ่าขออภัยนะคะมันก็เป็นแผนหลอกถีบให้พรรคก้าวไกลนั้นได้หลุดออกไปแล้วก็จะหลอกให้คุณทักษิณมาติดคุก โน่นคนที่จะได้เป็นนายกตัวจริงก็คือตือโป๊ยก่ายเขาจิ้มมาแล้วค่ะ พรรคเพื่อไทยนี่ก็อ่า เอ็น จี โอ นะ โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซาก โดนลอบสังหารมากี่ครั้งแล้วโดนยุบพรรคมากี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เข็ด แทนที่จะจับมือกันให้แน่นฝ่ายนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เดินไปตามเกมเผด็จการซะอย่างนั้น นะก็ก็มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์นะก็แล้วแต่เนอะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ว่ากันไป ก็อย่างที่เราได้พูดแหละก็คุณเห็นไหมล่ะว่าพวกบรรดานางแบบของพรรค เพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาด่าถมถุยพรรคก้าวไกลว่ามึงจะรอมึงก็รอไปคนเดียวมึงอย่าคนอื่นเขาไปรอด้วยประเทศชาติเนี่ยรอไม่ได้ นะก็มึงอย่าเห็นแก่ตัวเนี่ยโอ้โหเขาด่าสารพัดเลยนะคุณก็ลองดูแล้วกันว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าที่เราเห็นว่ากระเฮียนกระหือรืออยากจะมีการตั้ง รัฐบาลหรืออะไรแบบนี้ก็คือคุณก็จะมองในแง่เดียวไงว่าเอออย่าเอาความเห็นแก่ตัวมาให้คนอื่นเขาไปรอด้วยในเมื่อคุณไม่พร้อมคุณก็หลบไปนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทางผู้คนในตลาดหลวงนะคะมาดูมาตรฐานความยุติธรรมของกกต.และศาลรัฐธรรมนูญกันนิดหนึ่งนะคะบอกว่าไม่ได้เป็นคนโหวต พรรคอนาคตใหม่ หรือว่าไม่ได้เป็นคนโหวตพรรคก้าวไกลนะอันนี้เป็นคนที่พูดเนี่ยคือ เจ อาร์ ที Investment นะคะเขาได้พูดว่าแต่พูดไปตามเนื้อผ้านะแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงด้วยเป็นข้อมูลก็ปกติอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือมาตรฐานของไทยนั่นแหละก็คือคุณดูนะว่าคดีการเมืองจากกกต.ถึงรัฐธรรมนูญดูเอาแล้วกันว่าเชื่อถือได้หรือเปล่าเขาบอกในคดีของคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ย เขาเรียกอะไรคดีภรรยาถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามร้อยแปดสิบหกวัน แล้วก็เจ็ดสิบวันเนี่ยศาลรับคำร้อง แต่ศาลเนี่ยไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว ก็ชัดเจนนะคะแสดงว่าเรื่องที่รักมักที่ชังนี่หว่านะทำไมกรณีของภรรยาดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยไม่โดนอะไรเลย ต่อมานะคะบอกว่าในคดีถือหุ้นสัมปทานของรัฐลักษณะต้องห้ามสี่รัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลคสช.ส่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะสามร้อยห้าสิบห้าวันเกือบปีหนึ่งเลย ต่อมานะคะศาลรับคำร้องเจ็ดสิบห้าวัน แต่ก็ไม่สั่งให้มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวอ่าอันนี้หมายความว่าไงธนาธรในคดีถือหุ้นสื่อ ส่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะห้าสิบเอ็ดวันเท่านั้น เจ็ดวันนะคะศาลรับคำร้องเลยทีเดียวสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวโอ้โหชัดเจนของพิธานี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยของพิธาเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญสามสิบสองวันเท่านั้นเองโอ้โหเบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วกันนะคะว่านี่คือความ เห็นชัดเจนเลยว่ามันคืออะไรเพราะอะไรถึงต้องอฟันฟันฉับอย่างรวดเร็วสรยุทธ์เขาบอกว่าเปิดสามร้อยสิบเจ็ดเสียง ได้เสนอชื่อพิธาซ้ำได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลยแปดพรรคนะคะมีการร่วมผนึกกำลังสามร้อยเก้าเสียงกับอีกแปดสวสามร้อยเก้าเสียงเนี่ยนะ จากแปดร่วม พรรค MOU เนี่ย น่าเศร้ามากฟังแล้วมันชัดเจนมากเลย คุณรู้ไหมคะว่าเสรีพิศุทธ์ไม่โหวตให้ว่าเสรีพิศุทธ์เนี่ย จะบอกว่าหน้าละหน้าไหว้หลังหลอกไหม <laughs> คือแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยรวมทั้งบทสัมภาษณ์ที่มีอ่านไปเนี่ย คือเขาเกลียดพิธาเขาไม่ชอบพิธาเหมือนที่มีได้พูดแหละว่ามันอาจจะเป็นความเหมือนกึ่งกึ่งแบบไม่ชอบขี้หน้าหรือว่าอาจจะ ริษยาอาจจะไม่ชอบคนรุ่นใหม่แล้วมาเด่นเกินหน้าเกินตาหรือว่าจะมาแซงหน้าตัวเองไปอะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่มันน่าเจ็บปวดก็คือ อ่าสามร้อยเก้าเสียงที่มาจากแปดพรรคร่วม MOU ไร้ชื่อของคุณเสรีพิศุทธ์มาร่วมโหวต ในขณะที่พรรคร่วม อ่าเขาเรียกว่าพรรคฝั่งรัฐบาลเดิมอ่ะมีการแท็กทีมสว ไม่ให้เสนอ ชื่อของพิธาซ้ำเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าเสียง พบว่าคุณชวนแล้วก็บัญญัติไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่าบัญญัติบรรทัดฐานหรือเปล่านะเพราะไม่ได้เขียนนามสกุลบอกชวนกับบัญญัติเนี่ยงดออกเสียง นะคะว่าไม่เสนอชื่อพิธาซ้ำได้อะไรประมาณนี้ก็ถือคือถือว่าน่าจะโอเคหน่อยตอนที่ ไปชวนให้มาเข้า ร่วม รัฐบาลนี่คืออะไรคือใส่หน้ากากใช่ไหมเอ่ย มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าอะไรโอ้โห เสรีเนี่ยเป็นอาเฮียอะไรนะมามากลับลำในช่วงช่วงท้ายเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกแล้วแหละเพียงแต่ว่า เหมือนที่มีได้อ่านบทสัมภาษณ์ของเขาเขาก็มั่นใจว่าเขามีดีไง เขาคิดว่าในผลงานของเขาที่ผ่านมาเนี่ยมันมันสมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสมควรที่จะได้รับตำแหน่งกระทรวงอะไรสำคัญสำคัญมันไม่น่าจะเป็นไอเด็กที่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแล้วจะมาอาสาพัฒนาประเทศนู่นนี่นั่นจะมาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์จะมาแก้ไขมาตราหนึ่งสอง คนที่คิดเห็นร่วมเหมือนกับเราเลยก็คือเสรีเป็นอาเฮียอะไรอ่าเป็นอะไรตอนนี้บางคนบอกว่าเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยติดแอคเยอะทำเป็นเก๋าทำเป็นแบบเก่งกว่าคนอื่นเยอะแบบด้วยความที่ว่าคนเจนเก่าแล้วส่วนมากคนเจนเก่าจะหลงอยู่ในอำนาจที่ตัวเองมีอยู่ไงคิดว่าตัวเองเก่งอะไรเงี้ยเหมือนอย่างที่เขาพูดว่าเขาว่าผลงานเพียบ บางคนเนี่ยบอกว่าลุงคนนี้ผมว่าเขาแปลกๆตั้งแต่ที่เขามาร่วมพรรคแปลกๆแล้วบางคนบอกว่าแปลกตั้งแต่วันแถลง MOU สีหน้าเขาไม่พอใจชัดมากเลย นะแล้วอีกคนนึงก็มาแสดงความคิดเห็นบอกใช่ใช่ เพื่อนเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นดูแล้วบางคนบอกว่ารู้ว่าไม่ใช่ตัวของตัวเองแล้วปล่อยออกมาเลยสุดท้ายแล้วก็มาพลิกลิ้น นะคะบางคนบอกว่าเออคิดเหมือนกันเลยอ่ะทำไมเขาทำหน้าตาแบบ ขนาดนั้นแสดงว่าไม่พอใจตั้งแต่ต้นเลยบางคนก็บอกว่าใช่ครับปากบอกว่ารักรักแต่ว่าการกระทำเนี่ยสวนทางทุกคำพูดเลยบอกว่าเสรีพิศุทธ์เขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเลือกตั้งสมัยหน้าเขาจะพักผ่อนอยู่บ้าน คนก็ขำนะคะบอกว่าโอ้โหเห็นท่าทีที่ผ่านมาสองสามวันนี้ยังจะต้องถามอีกเหรอ บางคนบอกว่าไม่โหวตแถมยังออกมาพูด หลังจากนั้นแบบอาเฮียอีกครั้งหน้าเตรียมตัวสูญพันธุ์ได้เลย บอกว่าแหมอยู่ประชาธิปไตยแต่มาคุยว่ามีเหรียญลามาติดอก อ่ะใช่ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีอ่านบทสัมภาษณ์นี่มีตกใจมากเลยนะเขาเขาภาคภูมิใจมากเลยอ่ะโอ้แล้วคุย สารพัดเลยบางคนบอกว่านี่มันสอดอเดียวกันไก่ตู่ไอ้ป้อมเนี่ยแหละ บางคนบอกว่าเป็นวีรบุรุษเก๊นะคะหนึ่งเสียงที่อยากนอนเตียงทองคำบางคนก็บอกว่าหางโผล่เลย